พิกัดข่าวยังคงตามติดอีกหนึ่งข่าวใหญ่คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีการแชร์กันออกมาเป็นข้อมูลผ่านโลกโซเชียลบอกว่าโรงพยาบาลของรัฐ สิบแปด แห่งตอนนี้อยู่ระหว่างถังแตกนะคะทำให้หลายฝ่ายที่เป็นห่วงกันมากล่าสุดค่ะรัฐมนตรีสาธารณสุขออกมายอมรับนะคะว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมานานแล้วและก็อยู่ระหว่างในการเร่งแก้ไขเป็นการด่วนค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะสองเมษายนมีการแชร์ข้อความผ่านโลกโซเชียลค่ะเป็นข้อความจากเพจสมาพันธ์แพทย์โรงพยาบาลศูนย์หรือว่าโรงพยาบาลทั่วไปนำข้อมูลสถานะการเงินบำรุงของโรงพยาบาลศูนย์ สิบแปด แห่งค่ะซึ่งถ้าไปดูตัวเลขต้องบอกว่าการเงินนั้นติดลบอย่างหนักโดยเฉพาะไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้นะคะมกราคมกุมภาพันธ์ยาวมาจนถึงมีนาคมเพราะปรากฏว่าโรงพยาบาลศูนย์ สิบแปด แห่งค่ะมีสถานะการเงินบำรุงติดลบสูงที่สุดไล่เรียงกันไปดูทีละแห่ง สิบแปด แห่งคุณผู้ชมคะมีทั้งกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดด้วยอย่างเช่นโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าปรากฏว่าจากการตรวจสอบค่ะติดลบหนักที่สุด สามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทตามติดมาด้วยโรงพยาบาลสระบุรีติดลบไป สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะคะติดลบ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านโรงพยาบาลสกลนครติดลบไป สองร้อยยี่สิบห้า ล้านรวมถึงโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีติดลบ สองร้อยสิบเก้า ล้านอันนี้เป็นห้าอันดับแรกไล่เรียงกันมาตามต่อค่ะคุณธนิการฮะ
ค่ะมีทั้งโรงพยาบาลขอนแก่นติดลบ สองร้อยสิบสี่ ล้านบาท โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชติดลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีอีกหลายโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นทั้งที่หัวหิน วชิระภูเก็ต โรงพยาบาลพะเยา ไล่มาเรื่อยๆคุณผู้ชมลองสังเกตตัวเลขกันดูนะคะ หลายแห่งหลักร้อยล้านขึ้นไปค่ะ ก็จะมีเพียงแค่โรงพยาบาลสุโขทัยที่เฉียดร้อยติดลบ เก้าสิบสอง ล้านบาทนะคะเรื่องนี้ทางศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็บอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลของรัฐหลายแห่งเกิดปัญหาวิกฤตทางการเงินบางแห่งเข้าขั้นวิกฤตยอมรับนะคะปัญหานี้เกิดขึ้นมานานแล้วรัฐบาลพยายามเข้าไปแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนให้โรงพยาบาลสามารถให้บริการรักษาผู้ป่วยได้ต่อไปค่ะ ก็เป็นสัญญาณออกมายอมรับนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ดูแนวทางในการแก้ไขเพราะว่าตัวเลขที่ออกมาหลักร้อยล้านนี่ก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะหลายคนก็เกรงว่าจะไปกระทบกับการบริการของโรงพยาบาล